คุณชายให้ผมมารับเจ้าสาวครับ
ดีแล้วแหละที่ตอนนั้นน่ะคุณชายเลือกแกไม่เลือกฉัน แต่คุณชายบ้านเนี้ยเขารวยมากเลยนะ
เชิญครับคุณโม
แล้วนี่รถรับเจ้าสาวหรูจังเลยเนาะ แล้วคุณชายไม่มาด้วยเหรอ
คุณชายไม่สะดวกมาครับ เอ่อส่วนเรื่องสินสอดเนี่ยเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเราจะโอนให้คุณนะครับ
<laughs> งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ฝากดูแลน้องสาวคนสวยคนนี้ด้วยนะ
ครับ
ขอให้โชคดีนะ
เชิญครับคุณโม รถจะออกแล้วนะครับ นั่งดีๆนะครับ คุณชายรอคุณอยู่ข้างในครับ นี่คุณชายอาร์มนะครับ คุณอาร์มครับ นี่คุณโมภรรยาของคุณครับ
มาแล้วเหรอคนสวย แต่งงานกันนะ แต่งงานกันนะ อุ้ย ชี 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 ชี
เอ่อ คุณชายน่าจะฉี่รดที่นอนนะครับ เดี๋ยวคุณโมช่วยเปลี่ยนให้หน่อยนะครับ นี่เธออย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ บ้านหลังเนี้ย มีแค่เราสามคน เป็นเมียไอ้เอ๋อนั่นนะ สู้มาเป็นเมียพี่ดีกว่า นี่เธอชอบไม้แข็งใช่ไหม ยังโง่ไปหน่อยเลยนะ สมบัติไอ้นั่นน่ะ มันอยู่กับพี่ อยู่กับมันน่ะ เธอเหมือนตายทั้งเป็นเลยรู้ไหม อยู่กับมันเธอได้เป็นแค่แม่บ้าน แต่ถ้าเธออยู่กับพี่เนี่ย พี่ไม่มีวันปล่อยให้เธออดตายหรอก บ้านหลังเนี้ย พี่ก็จะยกให้เธอเอาไหม
พี่ครับ พี่
ครับคุณชาย
สวยจังเลย อุ้ย ฉี่เนาะฉี่ ฉี่อยากฉี่ ฉี่แล้วอ่ะ ฉี่เนาะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับคุณโมแม่ของคุณโรคหัวใจกำเริบตอนนี้ จากไปอย่างสงบแล้วครับ
แกไม่ต้องขึ้นไปเลยนะ อ่ะ นี่เป็นของที่แม่แกทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าใส่หัวกลับไปได้ละ
นี่คุณจะทำเกินเหตุไปแล้วนะ เขาเป็นน้องสาวของคุณนะ จะไปหาแม่ครั้งสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้เลยเหรอ แม่คุณคลอดคุณออกมาได้ยังไงกัน
นี่มันเรื่องครอบครัวของฉัน อย่ามายุ่ง
ใจร้ายอ่ะใจร้าย คนใจร้าย
นี่ไอ้เอ๋อนี่แก เอ๋อกับใบเนี่ย คู่สวรรค์สร้างมาจริงๆเลยนะ ดีนะ ที่ฉันไม่แต่งงานกับแก ฉันไม่แต่งงานกับแกเนี่ย เหมือนฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยรู้ไหม ส่วนพินัยกรรมเนี้ยเขียนไว้อย่างละเอียดละ พวกแกใส่หัวกลับไปได้ละ ใส่หัวกลับไปซะ
กลับบ้านกลับบ้านกันเถอะไปกลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะไป โม โมโม ตื่นสิโมอย่าเป็นไรนะโม
คุณอามครับ คุณอามเป็นอะไรไหมครับ
โมอย่าเป็นไรนะโม ตื่นสิโม คุณจูนครับรีบโทรเล่นรถปีบันเร็ว
ครับ
ตื่นสิโม ไม่เป็นไรนะโม จริงๆแล้วผมไม่ได้เออ ผมแค่แกล้งเองโม เปียกหมดเลย
คุณโมเนี่ยดูไม่เลวเลยนะครับคุณอาม
อย่าเพิ่งชะล่าใจไป พี่สาวมันเป็นยังไง
แต่
คุณ
น้องใบเนี่ยน่าสงสารจริงนะครับ อยู่บ้านเนี่ยพี่สาวรังแกใช้งานเยี่ยงทาสเลยครับ
เออนะ สมัยนี้เนี่ย คุณก็รู้เนี่ยว่าเพื่อนเงินเขาทำอะไรก็ได้ มันอาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้ แต่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ใครกล้ามาทำร้ายเจ้าสาวผม ผมไม่ปล่อยไว้แน่ คุณก็ ทำตามแผนได้เลยนะ
ครับ
ไปได้ละ
คุณชายครับเหมือนเดิมครับการพูดการกระทำดูนางก็ซื่อสัตย์อยู่นะครับ ครับ
ยังไม่พอ ทำตามแผนต่อเลย
ครับ
รีบตามไปสิ
ครับ คุณชายครับ คุณชายไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ ยังไงคุณโมก็ต้องหาย น้ำครับ
โม ผมขอโทษนะ ผมรักคุณนะโม ผมรู้ ว่าคุณรักผมจริงๆอ่ะ ตอนนี้ ผมได้เซ็นเอกสารยกมรดกให้คุณทั้งหมดแล้วนะ คุณฟื้นมาเถอะนะโม คุณจูนครับ คุณช่วยไปจัดการให้ผมที
ได้ครับ งั้นผมขอตัวไปดำเนินเรื่องเอกสารให้คุณก่อนนะครับ
ผมขอโทษนะโม
ขอโทษนะคะ
คุณหมอครับ ภรรยาผมจะเป็นอะไรไหมครับนี่ก็สามวันแล้วยังไม่ฟื้นเลยอ่ะ
ทางทีมแพทย์ของเราได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะ แต่ศีรษะของคนไข้ได้รับการกระทบกระเทือนเป็นอย่างหนัก ซึ่งส่งผลต่อสมอง ถ้าจะให้ฟื้นตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวคนไข้ค่ะ หรือไม่ก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์เท่านั้นนะคะ ยังไงหมอขอตัวก่อนนะคะ
โม คุณฟื้นมาสิโม คุณอย่าเป็นอะไรนะโม
ในที่สุดมรดกทั้งหมดของแก ก็ตกเป็นของเราสองคน ทำตามแผนได้เลยนะ
ได้ครับ โม ตื่นสิโม ตื่นสิโม
น้องสาวฉันก็ใช่ย่อยนะ พีชีพเพื่อช่วยไอ้เอ๋อคนเนี้ยตลกสิ้นดี จูนรีบจับมือมันแล้วเซ็นเอกสารซะ
ได้เลย
สมองแกเนี่ย คิดได้แค่แผนตื้นๆแบบนี้เหรอฮะ ถ้าฉันไม่นำหน้าแกก้าวหนึ่งเนี่ย ฉันคงไม่ได้เป็นนายแกหรอก เคยได้ยินไหม แผนซ้อนแผนอะ
นี่นายนายรู้ได้ไงอ่ะ ฉันเปล่านะ แผนทั้งหมดมันเป็นแผนของของมันน่ะ ฉันไม่มีทางเลือก ฉันคืนเงินให้ก็ได้นะ แต่เห็นแก่ที่น้องสาวฉันเคยช่วยแกไว้เถอะนะ นะ
พอ เปลืองน้ำลาย คุณจูนมีอะไรข้องใจหรืออยากแก้ตัวไหมฮะ ผมจะบอกให้นะ ผมติดเครื่องดักฟังไว้ในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะไปไหนหรือจะทำอะไร หรือวางแผนอะไรเนี่ย ผมรู้หมด แล้ว ผมยังรู้อีกว่าแม่ของโม เขาไม่ได้เสียชีวิต แสบมากเลยนะ ผมเสียใจจริงๆ ที่คุณเนรคุณผมอะถ้าผมรู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกผมเลี้ยงหมาแทนคุณดีกว่านะ
นี่ ปล่อยกูนะ ปล่อยกูนะ
ปล่อยนะ
ก็มึงอยากโง่เองทำไมล่ะ ที่เมียมึงนอนเป็นผักอยู่นะ ก็เป็นแผนกูเองล่ะไอ้โง่ ไอ้หน้าโง่
ปล่อยนะ
ปล่อย
พี่แจ๊คครับ
ครับ
พ้นเขตโรงพยาบาลเมื่อไหร่อะเอาให้มันหนักๆนะครับ แก้แค้นให้ภรรยาผมด้วย
ได้ครับ ไป ปล่อยกูปล่อย
ปล่อยนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย ปล่อย
ปล่อย ไป ปล่อย
ปล่อยนะ
ปล่อยกูนะ
ปล่อย
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
โม คุณฟื้นแล้วเหรอ คุณพูดได้แล้ว
นี่ คุณไม่ได้เป็นเอ๋อเหรอ คุณ
เออที่จริงแล้ว เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
พี่สาวฉัน กับลูกน้องของคุณ ทำไมถึงเลยนะคุณคุณแบบนี้ล่ะ เลวจริงๆเลยอ่ะ
เออ พวกมันสองคนติดคุกไปละ โม ยังไงผมก็ขอบใจมากเลยนะ ที่คุณช่วยผมไว้อะ แล้วผมก็ขอโทษนะที่ผมดูแลคุณไม่ได้อะ ตอนนี้ เราสองคนก็กลับมาเป็นปกติละ ฟ้ามีตา เขาส่งเรามาคู่กันไง ต่อจากนี้ไปอะ ผม จะดูแลคุณให้ดีที่สุด ผมรักคุณนะ
เราสองคนเป็นสามีภรรยากัน จะขอบคุณฉันทำไมล่ะ ฉันคิดถึงแม่จัง
ไว้ถ้าหายดีแล้วอ่ะ เราไปเยี่ยมท่านกันนะ
เออคุณทรายคุณทราย คุณทราย
ใช่ครับใช่ครับ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมจะดูแลคุณให้ดีเออ
เอาใหม่ต่อจากนี้ไป
ต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ต่อจากนี้ไปอ่ะ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด
ไม่ใช่
ไม่ได้
ดีขึ้น
นี่คือแต่โมห้ามมังนี่คือแต่โมห้าม
มัง
ผม จะดูแลคุณให้ดีที่สุด